มังกรหยกภาค 2 ปี 2014 ตอนที่ 2 ลี้หมกโช้วและเล็กเต็งง้วน ตอนนี้เริ่มเกิดมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงมีอุปสรรค พวกเขาโดนกับดักของบ้านเล็กเต็งง้วนเอง เล่นงานเข้าซะแล้ว ใครกันแน่ที่ควบคุมกับดักเหล่านั้นให้ทำร้ายพวกเขา ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน เรานั้นก็อยากจะขอเพียงหนึ่งไลค์แค่เพียงกดรูปมือที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหล่าจอมยุทธที่มาขอให้เล็กแตงง้วนสู้กับลี้หมกโช้วตั้งแต่ตอนแรกนั้น เป็นฝ่ายทำใช้กับดักเล่นงานพวกเขา พวกเขาเริ่มเจรจาต่อรองกัน และเริ่มต่อสู้ พวกชาวยุทธไม่สามารถสู้กับลี้หมกโช้วได้เลย เพราะวรยุทธ์ของนางนั้นสูงส่งกว่าพวกนั้น เขาไม่อยากให้นางฆ่าคนอีกแล้ว และบอกกับพวกชาวยุทธว่านางเข้ามาอยู่ในสกุลของเขาแล้ว จะไม่ไปละลานและสังหารใครอีก นางจึงไม่ได้สังหารพวกเขา แต่ว่าพวกชาวยุทธนั้นก็คิดไม่ซื่อ จะแอบลอบทำร้ายเล็กแตงง้วน ลี้หมกโฉจึงได้สังหารพวกนั้นไป และข่มขู่ไปว่าหากใครตามไล่ล่าพวกเขาและนาง นางจะไม่ไว้ชีวิตเลย จึงทำให้พวกชาวยุทธที่เหลือเกรงกลัวและหนีไป เล็กเต็งง้วน เขาไม่อยากให้นางเป็นมารร้ายเลย แต่นางกลับคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในยุทธภพ เล็กเต็งง้วน เขานั้นชื่นชอบในการประดิษฐ์และทำกลไกต่างๆ เขาสร้างที่รดน้ำต้นไม้ให้กับเหล่าคนงานภายในบ้าน ลี้หมกโช้วขยันขยอให้เขาเริ่มฝึกวรยุทธ์ได้แล้ว เพราะตอนนี้นางเป็นกังวลเรื่องคนที่ติดตามมาทำร้ายเขาและนางการฝึกวรยุทธ์ของเล็กเต็งง้วนนั้นยังไม่ก้าวหน้าเลย แม้เวลาจะผ่านไปหลายเดือนแล้ว แต่ลี้หมกโช้วพยายามบังคับให้เขาฝึกวรยุทธ์ให้ได้ ที่นางทำไปนั้นมันเป็นสิ่งที่ฝืนใจเขาเป็นอย่างมาก เพราะตัวเขานั้นไม่ได้ชอบการต่อสู้เลยแม้แต่น้อย มันทำให้ทั้งสองคนเริ่มห่างไกลกันออกไปเรื่อยๆ เพราะความคิดเห็นและความชอบที่ไม่ตรงกัน คนหนึ่งจะไปเปลี่ยนแปลงอีกคนหนึ่งได้ ถือเป็นเรื่องยาก หากอีกคนไม่ต้องการจอมยุทธคนหนึ่งได้ถูกคน7คนลุมทำร้ายอยู่กลางสายฝน เขาโดนคมดาบที่ร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าเขานั้นก็สามารถต่อสู้กับคน7คนนั้นได้ อย่างทุลักทุเล ในขณะที่เขาใกล้จะหมดสติไปนั้น ได้มีหญิงสาวเข้ามาช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้เมื่อจอมยุทธคนนั้นตื่นขึ้นมา เขาพบว่านางได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เพราะนางเป็นผู้ช่วยหมอและกำลังเดินทางไปส่งยาพอดี เมื่อเห็นเขาที่ได้รับบาดเจ็บ จึงได้นำยาสมุนไพรให้เขากิน และพบว่ามันได้ผล เพราะดูเหมือนว่าร่างกายเขาจะกลับมาแข็งแรงดีแล้ว ตอนนั้นเองก็ได้มีกลุ่มคนเข้ามากล่าวหาว่านางแอบคบชู้ และจะลงไม้ลงมือกับนาง แต่ว่าจอมยุทธคนนั้นก็ได้ช่วยเหลือนางและพานางหนีออกมา นางมีชื่อว่าเหอหยวนจิน เป็นคนใช้โรงยาของสกุลเฉิน แต่นางนั้นบอกว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น คุณนายใหญ่ไม่ค่อยชอบใจนางเท่าไหร่จะให้คนมาหาเรื่องนางอยู่ตลอด ตอนนี้นางก็ชินแล้ว แต่เขาไม่อยากให้นางกลับเข้าไป อยากจะให้นางไปอยู่กับเขา แต่พ่อของนางได้สั่งเสียเอาไว้ ให้นางตอบแทนบุญคุณของสกุลเฉิน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เขาก็จะสอนวิชาให้กับนาง ถ้าไม่หนีไปก็ต้องอยู่แบบไม่มีคนรังแกให้ได้ ซึ่งพลังของเขาก็ร้ายกาจอยู่ไม่น้อย ชื่อของจอมยุทธผู้นั้นก็คือซานตง เขากลับมาที่บ้านและนั่งพร่ำเพ้อถึงเหอหยวนจิน เพราะเขาหลงไหลในตัวนาง และเขายังมีรูปวาดของนางไว้มองให้หายคิดถึงอีกด้วย ในตอนนั้นเองภรรยาของเขาก็ได้เข้ามาหา ที่แท้เขามีภรรยาอยู่แล้ว แต่ก็ยังแอบคิดถึงสาวคนอื่น นางเข้ามาเพื่อชักชวนเขาให้มีลูกด้วยกัน แต่เขานั้นกลับบ่ายเบี่ยง และก็หนีจากนางไปทำให้นางนั้นเริ่มสงสัยว่าพักนี้สามีของนางนั้นดูแปลกไป และนางก็ได้เหลือบไปเห็นภาพวาดของเหอหยวนจินทำให้นางรู้ได้ทันทีว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรเหอหยวนจินกำลังฝึกวิชาที่ซานตงได้สอนให้กับนาง ดูเหมือนว่านางจะทำมันได้ดีเลยทีเดียว ในระหว่างที่ฝึกวิชาอยู่นั้น ภรรยาของจอมยุทธซานตงก็ได้เข้ามาแล้วก็ต่อสู้กับนาง สุดท้ายนางที่เพิ่งฝึกวรยุทธ์นั้นก็ไม่สามารถสู้กับเจ้าของเคล็ดวิชาได้ วิชานี้เป็นวรยุทธ์ของตระกูลซานตง แต่เหอหยวนจินนางยังไม่รู้เลยว่าตัวซานตงนั้นแอบชอบ และคิดถึงนาง นางก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยทำให้ฮูหยินซ่านเหนียงนั้นรู้สึกผิดและกล่าวขอโทษ เหอหยวนจิน ในตอนนั้นเองเหล่าคนที่เคยไล่ทำร้ายเหอหยวนจินก็ตามมาแต่ว่าซานตงก็เข้ามาช่วยกันคนเหล่านั้นไว้อย่างง่ายดาย เขาพาเหอหยวนจินและซ่านเหนียงหนีไป พวกเขานั้นเริ่มตกลงกันเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน โดยซ่านเหนียงนางอยากให้อยู่ด้วยกันทั้ง3คนทำให้ซานตงดีใจมาก แต่ว่าเหอหยวนจินก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ ซ่านเหนียงนางหมายถึงให้เหอหยวนจินอยู่ในฐานะลูกบุญธรรมของซานตง แต่เขาก็ไม่ยอม เขาอยากได้ภรรยาเพิ่มอีกหนึ่งคน และสุดท้ายเหอหยวนจินก็ต้องเข้าพิธีแต่งงานกับเขาด้วยความจำใจ เพราะนางไม่สามารถย้อนกลับไปยังบ้านสกุลเฉินได้อีกแล้วในระหว่างเข้าพิธี เหอหยวนจิน นางนั้นได้รู้สึกเสียใจที่เรื่องราวเป็นแบบนี้ และนางก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับซานตง ทำให้นางคิดจะปลิดชีพตนเอง แต่ซ่านเหนียงได้เข้ามาห้ามเอาไว้ และได้รับรู้ถึงความต้องการที่แท้จริงของเหอหยวนจินตอนที่ซานตงกำลังดื่มเหล้าฉลองอยู่นั้น เขาได้เหลือบมองเห็นเหอหยวนจินกำลังหนีไป เขาก็รีบตามนางไปจนทัน แต่สุดท้ายคนที่อยู่ในชุดเจ้าสาวนั้นกลับกลายเป็นซ่านเหนียง นางบอกว่านางได้ส่งเหอหยวนจินให้หนีไปไกลจากที่นี่แล้ว เพราะเหอหยวนจินนั้นไม่ได้ต้องการซานตง ในตอนนั้นซ่านเหนียงเอง นางก็ได้ตั้งท้องลูกของซานตง แต่เรื่องราวนี้ก็ไม่ได้ทำให้เขานั้นหยุดคิดถึงเหอหยวนจินได้เลย เขายังมัวแต่เรียกหาเหอหยวนจินอย่างบ้าบอ และเขาก็ได้หนีไปเพื่อตามหาเหอหยวนจิน ซ่านเหนียงรู้แล้วว่าไม่สามารถยื้อสามีของนางไว้ได้ในตอนนี้ เล็กเต็งง้วนกำลังฝึกฝนวิชาและเขาเริ่มทำมันได้ดีทีเดียว ในตอนนั้นเองก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาต่อสู้กับเขา เขาเองกำลังจะสังหารชายผู้นั้น เขายั้งมือเอาไว้ได้ทัน และโดนชายผู้นั้นโจมตี แต่สุดท้ายเขาก็ต้องสังหารชายผู้นั้น เขากำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชายผู้นั้นเป็นคนที่ลี้หมกโชไปหามา เพื่อเป็นคู่ซ้อมให้กับเขา แต่เขาไม่อยากทำร้ายคนบริสุทธิ์อีกแล้ว และยื่นคำขาดกับนางไปว่า หากนางสังหารผู้บริสุทธิ์อีก เขาจะไม่เจอหน้านางอีกต่อไป ที่นางทำก็เพื่อเขา แต่อาจจะเป็นเพียงในมุมมองและความต้องการของนางเท่านั้น นางไม่ได้คิดถึงเขาเลยแม้แต่น้อย เล็กเต็งง้วนมาเมาไม้แล้ววิ่งหนีออกไปที่ตลาด เขาได้ชนเข้ากับเหอหยวนจิน พวกเขาทะเลาะกันอยู่สักพัก แล้วก็ลงมือต่อสู้กัน เขาสู้กับนางไม่ได้เลย แต่นางก็ไม่ได้โกรธเคืองเขา เมื่อคุยกันไปสักพักก็พบว่าตัวเขาและนางนั้นมีความคิดเห็นที่คล้ายกันมาก นางเป็นคนนิสัยใจคอดี อ่อนโยนทำให้เขานั้นรู้สึกชอบนางขึ้นมาบ้างแล้ว เขาไปช่วยนางเก็บสมุนไพรยิ่งทำให้เขารู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือคน ได้ทำความดีและได้อยู่ใกล้กับนาง แต่เมื่อเขาคิดถึงลี้หมกโช เขาก็รู้ตัวได้ทันทีว่าตัวเขานั้นไม่ควรไปยุ่งกับใครหากไม่อยากให้ใครมีอันตรายเพราะลี้หมกโชทำร้ายได้ทุกคนที่นางไม่พอใจเมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็จากนางไปลี้หมกโชมาถามเคล็ดลับกับหญิงสาวนางหนึ่งว่านางนั้นทำอย่างไรสามีถึงรักและหลงนางมากที่สุดในเมืองนี้นางนั้นบอกว่านางปักผ้าให้สามีนางด้วยตัวเองทุกผืนทำให้ลี้หมกโชหัดเตียนและปักผ้าด้วยตัวเองเพราะคิดว่าสิ่งนี้จะทำให้เล็กเต็งง้วนนั้นกลับมารักหลงนางเหมือนเดิมนางมีความพยายามมากที่จะทำเพื่อคนที่นางรักในตอนเย็นนางได้นำอาหารมาขอโทษเล็กเต็งง้วนนางสัญญาว่านางจะไม่ฆ่าคนเล่นอีกแล้วเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแต่ไม่นานนางก็รู้ได้ว่าเขานั้นไปต่อสู้มาและคนที่ต่อสู้กับเขาก็มีวรยุทธ์ที่ร้ายกาจหากไม่ใช่มิตรวันหน้าอาจจะเป็นภัยต่อเขาได้นางจะไปจัดการคนผู้นั้นทำให้เขาเริ่มไม่ยินดีอีกครั้งเพราะนางพูดถึงแต่เรื่องการฆ่าคนและการต่อสู้วันรุ่งขึ้นลี้หมกโชได้ไปพาตัวเหอหยวนจินมาเพื่อประลองกับเล็กเต็งง้วนเพราะนางเห็นว่าเหอหยวนจินมีฝีมือพอใช้ได้และปล่อยให้ทั้งสองคนเริ่มต่อสู้กันนางจะออกไปทำธุระแต่ทั้งสองคนตั้งใจจะหนีไปด้วยกันแค่คิดก็ผิดแล้วหากหนีไปด้วยกันในตอนนี้ลี้หมกโชที่มีวรยุทธ์สูงส่งนางจะตามล่าหาพวกเขาเจออย่างแน่นอนพวกเขาจึงเริ่มวางแผนโดยทำทีว่าเหอหยวนจินใช้กับดักที่บ้านสกุลลู่วางไว้อยู่ในท่าเตรียมเพื่อสังหารเล็กเต็งง้วนและเมื่อลี้หมกโชกลับมานางก็ขอมาเร็วเพื่อให้นางได้หนีไปพร้อมกับเล็กเต็งง้วนโดยแผนการนี้ก็คือทำให้ลี้หมกโชนั้นคิดว่าเล็กเต็งง้วนนั้นเป็นตัวประกันแต่ที่แท้จริงแล้วพวกเขาจะแอบหนีไปด้วยกันเมื่อนางหนีพ้นแล้วนางจะปล่อยตัวเขากลับไปลี้หมกโชด้วยความที่นางรักเล็กเต็งง้วนนางจึงยอมให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้เมื่อทั้งสองคนหนีออกมาได้เหอหยวนจินได้ให้เขาและนางหนีไปคนละเส้นทางเพื่อไม่ให้ลี้หมกโชตามหาได้แต่เล็กเต็งง้วนไม่อยากจะห่างจากนางเลยและต้องการที่จะอยู่กับนางเขาจะหนีออกมาเพื่ออะไรถ้าไม่ได้อยู่เคียงข้างกับนางนางเองก็เช่นกันนางก็อยากอยู่กับเขาและพวกเขาก็อยู่ด้วยกันในคืนวันที่ฝนตกทั้งสองคนกำลังเดินทางและหนีไปด้วยกันแต่ว่าลี้หมกโชก็ตามหาพวกเขาจนเจอและจะช่วยเล็กเต็งง้วนกลับไปให้ได้นางเข้าไปต่อสู้กับเหอหยวนจินและในตอนที่นางกำลังจะสังหารเหอหยวนจินนั้นเล็กเต็งง้วนก็ได้ใช้หน้าไม้ยิงมาใส่นางลี้หมกโชยังคงหลอกตัวเองว่าเล็กเต็งง้วนนั้นโดนสะกดจิตและขอให้เขากลับไปกับนางนางจะช่วยเขาเองแต่เล็กเต็งง้วนบอกว่าเขารักเหอหยวนจินทำให้ลี้หมกโชรับความจริงไม่ได้นางจะเข้าไปสังหารเหอหยวนจินในตอนนั้นเองซานตงก็ได้เข้ามาต่อสู้กับลี้หมกโชการต่อสู้เป็นไปอย่างชุลมุนสุดท้ายจบที่ลี้หมกโชจับเหอหยวนจินเป็นตัวประกันและซานตงก็จับเล็กเต็งง้วนเป็นตัวประกันเช่นกันด้วยความรักของคนทั้งสองเล็กเต็งง้วนกับเหอหยวนจินก็ไม่ได้หวั่นเกรงที่จะโดนสังหารเขายอมถูกสังหารไปพร้อมกับคนรักลี้หมกโชจึงจับกระบี่และกำลังจะสังหารเหอหยวนจินแล้วเรื่องราวก็จบในตอนที่2การจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้นั้นไม่สามารถตัดสินได้ด้วยเหตุผลบางอย่างหรือแค่ถูกใจกันเพียงบางเรื่องเท่านั้นเพราะคนสองคนที่ต้องมาอาศัยอยู่ร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆต่างคนก็ต่างมาต่างคนต่างใช้ชีวิตและพบเจอประสบการณ์ในชีวิตมาไม่เหมือนกันทำให้มุมมองของชีวิตของทั้งสองคนอาจจะแตกต่างกันแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นการทำความเข้าใจอีกฝ่ายโดยไม่ได้เอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลักการอยู่ด้วยกันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับมังกรหยกภาค 2 ปี 2014 ตอนที่ 2 ลี้หมกโช ทำไมนางถึงได้จิตใจโหดเหี้ยมขนาดนี้ นางและเล็กเต็งง้วนใช้ชีวิต และมีความคิดที่แตกต่างกันอย่างมาก เหมือนจะเดินกันคนละเส้นทางเลย เขาและนางนั้นแทบจะไม่เหมาะสมกันเลย ที่ผ่านมาสิ่งที่นางบังคับให้เขาทำนั้น มันกดดันทั้งร่างกายและจิตใจเขาเป็นอย่างมากทำให้เขารับไม่ได้ เมื่อเห็นทางออกที่มีโอกาสเพียงน้อยนิด เขาก็ต้องคว้ามันเอาไว้ เหอหยวนจินและเล็กเต็งง้วนจะรอดพ้นจากมือของลิหมกโชและซานตงได้หรือไม่ จะมีใครมาช่วยเหลือพวกเขาไหม หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนรับชมรับฟังคลิปกันอย่างมีความสุข และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ